140 กิโลวัตต์นะฮะ ตัวมอเตอร์นะครับนะใช้ ไฟ 3 เฟสนะครับ
ฝากกดติดตามช่องกบวังน้อยด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้พามาดู องค์ประกอบของรถขุดไฟฟ้าคันนี้ครับ XCMG XE215E ครับ นะเป็นรถขุดไฟฟ้า 100% ฮะใช้แบตเตอรี่นะฮะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าไม่มีเครื่องยนต์ไม่มีถังน้ำมันโซล่าครับ นะเพราะฉะนั้น นะครับเพื่อนๆถามว่าตู้ชาร์จเป็นยังไงนะ เดี๋ยวพาดูแล้วกันนะก่อนดูตู้ชาร์จมาดูแบตเตอรี่ก่อนนะฮะฝั่งนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ นะตัวแบตเตอรี่ของเขาก็จะเป็นขนาด 350.07 กิโลวัตต์อาวส์นะครับ นะซึ่งในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยก็ เก็บไฟ 576 โวลต์ DC นะครับ นะฮะก็ถือว่าโอ้โหนะแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะครับเฉพาะน้ำหนักตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็หนัก 2,200 กิโลแล้วนะฮะแทบจะใช้แบตเตอรี่เป็น counterweight ไปเลยนะ มาถึงตู้ชาร์จครับนะไฮไลท์วันนี้จะพามาดูตู้ชาร์จนะครับเพราะฉะนั้นนะมีเครื่องจักรก็ต้องมีตู้ชาร์จนะครับ นะจุดที่จะติดตั้งตู้ชาร์จเนี่ยนะก็ต้องมีไฟ 3 เฟสนะครับเดี๋ยวให้ดูภาพรวมตู้ชาร์จก่อนนะก็เป็นลักษณะนี้นะก็จะมีปืนชาร์จนะด้านนี้นะครับนะฝั่งนี้ฮะฝั่ง A นะครับ 1 กันนะฮะนะครับ เนาะแล้วก็จะมี ปืนชาร์จอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่ง B นะครับอีก1กันนะฮะนะครับหลายๆคนถามว่าทำไมต้องมี2อันนะฮะครับถ้ามี2กันเขาเรียกว่าจะได้มีกันละกันครับนี่นะแวะเล่นนิดนึงนะครับนะเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวไปดูภายในตู้แล้วกันนะเดี๋ยวเปิดฝาดูกันเลย นะบริเวณด้านหน้าก็มีหน้าจอนะ display แสดงผลนะบอกค่าการชาร์จต่างๆนะครับ อ่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดตู้ดูกันเลยครับอันนี้บริเวณด้านหน้าตู้ก่อนนะฮะ เปิดมาแล้วนะฝั่งนี้ก็จะมีแผงพัดลมนะระบายความร้อนนะครับฝั่งนี้นะเป็นฝั่งพวก converter นะฮะ นะครับพวก อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ชุด นะครับ control นะครับมีเมนบอร์ดนะมี box communication line นะสาย สัญญาณต่างๆนะในการชาร์จนะครับในการควบคุมระบบการชาร์จเนาะเพราะว่าการชาร์จก็จะมีการป้อนรหัสด้วยนะระหว่าง ตัวรถกับตัวตู้ชาร์จนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นมิเตอร์นะครับนะเป็นตัวมิเตอร์บอกปริมาณไฟที่ใช้ที่ชาร์จไปนะเป็น DC นะครับ เป็น มิเตอร์กระแสตรง 750 โวลต์นะมี 2 ตัวนะครับก็ น่าจะแยกกันนะฮะ กัน A และกัน B นะครับอ่ะ อันนี้บริเวณด้านหน้าเนาะ มีหน้าจอแสดงผลอย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะด้านหลังก็จะเป็นชุด power นะครับ เดี๋ยวจุดต่อไฟ3เฟสเข้าตรงไหนยังไงนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน นะครับอันนี้บริเวณฝาหลังครับเปิดมาแล้วปุ๊บนะเจอโอ้โห main contactor อันใหญ่เลยนะครับแล้วก็เป็นฝั่งด้านนะชุด แปลงกระแสแปลงแรงดันเนี่ยแหละนะครับ นะแต่มีนี่พัดลมไฟฟ้านะขนาดใหญ่นะตัวนี้น่าจะเป็นตัวระบายความร้อนของตู้นะฮะ ถือว่านะครับ น่าจะ โอ้โหนะครับใหญ่โตจริงนะอ่ะเนี่ยเดี๋ยวดูนะการวายสายสวยงามครับ นะชุดนี้ก็ได้เป็นชุดแปลงแรงดันแปลงกระแสนะฮะจาก นะกระแสสลับให้เป็นกระแสตรงนะฮะแล้วก็ ไฟเข้าเนี่ยนะครับชุดนี้คือชุดที่จะชาร์จเข้าตู้แล้วเป็น DC นะครับนะชาร์จเวลาชาร์จเป็นกระแสตรงนะฝั่งนี้ก็ฝั่งออกด้าน B นะครับ ฝั่งนี้ออกด้าน A นะเห็น DC บวก DC ลบนะอันนี้ก็คือเป็นชุด power ที่จะชาร์จเข้ารถโดยตรงเลยนะเป็นกระแสตรงขนาด 750 โวลต์ นะ ข้างละ 250 แอมป์นะ ส่วนตัวนี้นะก็เป็น main contactor อันใหญ่นะน่าจะควบคุมทั้งตู้เลยนะ ค่าเท่าไหร่ดูกันเอาเองนะครับนะ ส่วนตรงนี้เป็นจุดต่อนะครับไฟ3เฟสเข้านะก็คือตรงนี้เปิดมาปั๊บเจอเลยนะฮะ3เฟส4สายเนี่ยแหละ นะครับ เนาะ RST นี่นะอันนี้ไม่ได้ต่อไว้นะครับปลดสายลอยไว้นะครับเพราะฉะนั้นปลอดภัยนะครับ นะไม่ได้ต่อนะไม่ได้เชื่อม กระแสไฟฟ้าเข้านะฮะ จึงสามารถเปิดรีวิวให้เพื่อนๆดูได้อย่างปลอดภัยหายห่วงครับ อ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวไปดูนะครับ จุดชาร์จแล้วกันว่าที่ตัวรถ เนี่ยนะพอร์ตชาร์จอยู่ตรงไหนฮะก็อยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยนะบริเวณกล่องเก็บเครื่องมือครับเปิดมาปุ๊บเจอนะฮะ2ช่อง2พอร์ตเลยนะอ่ะเปิดมานี้นะฮะ ครับนี่ก็เป็นนะพอร์ตชาร์จนะเดี๋ยวดูค่าพารามิเตอร์เดี๋ยวบอกว่าเป็น DC 750 โวลต์ 250 แอมแปร์ นะเดี๋ยวเรามาจำลองการชาร์จไหมอ่ะสมมุติถ้าชาร์จนะฮะ เอาปืนชาร์จมานะครับ นะหยุดอย่าขยับนี่คือการชาร์จนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะนี่ก็คือก็จะมีทั้งสาย power และก็สายสื่อสารนะถ้าเราเห็นช่องพอร์ตที่จะเสียบเนาะนะเพราะฉะนั้นเวลาจ่ายไฟเข้าไปเนี่ยนะสองขั้วใหญ่ๆที่เห็นนะคือชุด power DC in นะส่วนช่องเล็กๆก็จะเป็นชุด สายสื่อสารนะ communication line นะครับลักษณะการชาร์จก็เป็นอย่างนี้ครับ เนาะจำลองภาพให้เห็นนะชาร์จ1ครั้งใช้เวลาชั่วโมงครึ่ง นะครับนะ แล้วก็การใช้งานโดยเฉลี่ยนะตามแคตตาล็อกบอกมานะ 4-6 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับชาร์จ1ครั้งใช้งานได้ประมาณ 4-6 ชั่วโมงครับ นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ นะเดี๋ยวตอนจบท้ายคลิปมีภาพนะการทำงานของเครื่องจักรเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับเป็นการทดลองประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องจักรคันนี้ครับรถขุดไฟฟ้า XCMG XE215E นะครับ ครับและนี่ก็เป็นนะภาพการทำงาน เป็นการทดสอบนะประสิทธิภาพของเครื่องจักรครับนะอันนี้เราไปทดสอบกันที่ โครงการอ่างเก็บน้ำมาบประชันนะของ กรมชลประทานนะครับนะซึ่งได้ให้ความสนใจนะในส่วนของเครื่องจักร รถขุดไฟฟ้านะเพราะว่านะตามหลักการตามมาตรฐานนะต่อไปองค์กรรัฐหรือว่าองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยก็ต้องมีการปรับปรุงแผนนะครับการใช้งานเครื่องจักรนะเพื่อให้สอดคล้องกับ มาตรการนะ Green Policy ต่างๆเนาะนะลด มลพิษนะครับนะลดมลพิษลด คาร์บอนไดออกไซด์เนาะนะฮะเพราะฉะนั้นก็ นะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับนะก็ นะให้ดูประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องจักรไฟฟ้าแล้วกันนะหลายๆคนสงสัยว่าพี่นะมันสู้รถน้ำมันได้ไหมนะก็บอกเลยว่าประสิทธิภาพนะก็ เท่ากันเลยนะเพราะว่าโดยหลักการนะชุด ส่งกำลังนะ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับระบบไฮดรอลิกทุกอย่างนะที่จะไป control นะตัวนะกระบอกมอเตอร์ตัวเดินอะไรพวกนี้นะครับเอลสวิงเนี่ยก็เป็นระบบไฮดรอลิกเดิมทั้งหมด นะเพราะฉะนั้นนะทำงานได้เท่ากับรถน้ำมันนั่นแหละนะฮะ เพราะว่าเปลี่ยนแค่มอเตอร์ไฟฟ้านะ ไปปั่นปั๊มนะครับอ่ะ ยังไงสนใจยังไงติดต่อกบวังน้อยได้เลยนะครับยินดีครับ สวัสดีครับ